อัจฉริยะเหนือชั้น ตอนที่ 1089 ราคาหุ้นที่สูงเกินจริง บอส นี่คือจดหมายเชิญจากสื่อ คุณจะรับคำเชิญของพวกเขาหรือเปล่าครับ ราฟวางเอกสารที่จัดอย่างเรียบร้อยไว้บนโต๊ะทำงานของเฟิงยู่ ฉันไม่สนใจ หากคุณสนใจคุณสามารถเข้าร่วมในนามของฉันได้ เฟิงยู่กล่าวด้วยรอยยิ้ม การมองการไกลในการลงทุนของผมยังไม่ดีพอที่จะเข้าร่วมการสัมภาษณ์ได้ ทุกสิ่งที่ผมมีตอนนี้ล้วนเป็นคุณที่มอบให้ ราฟกล่าวอย่างนอบน้อม เอาล่ะ ตอนนี้หลายคนรู้แล้วว่าคุณเป็นรองประธานของวินแอนด์เรนโฮลดิ้ง ไม่เป็นไรหรอกถ้าคุณต้องการจะเป็นจุดสนใจ หนุ่มน้อยคนไหนบ้างที่ไม่อยากตกเป็นเป้าสายตา เฟิงยู่ตบไหล่ของราฟ มุมปากของราฟกระตุก หนุ่มน้อยเหรอ บอส คุณอายุน้อยกว่าผมเสียอีก ราฟยกเฟิงยู่เป็นแบบอย่างในการทำงาน เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะเรียนรู้จากเฟิงยู่ แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะทำได้ดีไปกว่าเฟิงยู่ในชั่วชีวิตนี้ก็ตาม แต่เขาก็สามารถเรียนรู้เพื่อเพิ่มทักษะของตน และนี่ยังมีประโยชน์อย่างมากมายสำหรับตัวเขาเอง บอส การสัมภาษณ์บางรายการเป็นการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์และคุณไม่จำเป็นต้องแสดงใบหน้า คุณสนใจหรือเปล่า พวกเขาเป็นสื่อใหญ่อันดับต้นๆ ราฟถามอีกครั้ง สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เหรอ เฟิงยู่สนใจเล็กน้อย พวกเขาเป็นสื่อของอะไร นิวยอร์กไทม์ วอลสตรีทเจอร์นัล เดอะไทม์ และสถานีโทรทัศน์บางแห่งเช่น CNN เอาล่ะ ฉันจะรับการสัมภาษณ์จาก CNN ติดต่อพวกเขาแล้วบอกว่าอีก1 ชั่วโมงฉันจะให้เวลาพวกเขา10 นาทีในการสัมภาษณ์ จู่ๆเฟิงยู่ก็คิดว่าถ้าเขาโจมตี Microsoft อีกครั้งในตอนนี้ ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลลัพธ์ที่ดี มันจะทำให้สิ่งต่างๆแย่ลงไปอีก ตั้งแต่เฟิงยู่หักกับ Microsoft ไปแล้ว เขาก็ไม่รังเกียจที่จะโหดเหี้ยมขึ้นเล็กน้อย สำหรับความร่วมมือของ G-Box กับ Microsoft นั้นเฟิงยู่เคยได้ยินมาว่าพอล อัลเลนได้เสนอที่จะขายหุ้นของพวกเขาออกไป โชคดีที่เฟิงยู่ได้ทำข้อตกลงไว้ว่าเขาจะมีสิทธิ์ซื้อหุ้นจาก Microsoft ได้ก่อน ซึ่งทำให้ Microsoft ไม่สามารถขายหุ้นของ G-Box ให้กับบริษัทที่เขาไม่ต้องการได้ แน่นอนว่าข้อตกลงนี้ใช้กับทั้งสองฝ่าย และนอกจากนี้ยังใช้กับไอว่าลิตเติ้ลไทแรนด์ด้วย1 ชั่วโมงต่อมา นักข่าวจาก CNN ที่กำลังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ก็ได้โทรมาตามหมายเลขที่ราฟได้ให้ไว้ สวัสดีครับ คุณคือคุณเฟิงยู่ใช่ไหมครับ ใช่แล้ว แล้วคุณเป็นนักข่าวจาก CNN ใช่ไหม ครับคุณเฝิง ผมชื่อแจ็ค เป็นนักข่าวของ CNN ครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้สัมภาษณ์คุณทางโทรศัพท์ เฝิงยู่สามารถบอกได้ว่าแจ็คกำลังตื่นเต้นอย่างมาก สวัสดีแจ็ค ครับคุณเฝิง ขอสอบถามนะครับ คือนักข่าวของเราต่างสงสัยกันว่าทำไมคุณถึงเลือกสถานีของเราในการให้สัมภาษณ์ ไม่เพียงแต่แจ็คเท่านั้นที่สงสัย เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสถานีโทรทัศน์ก็กำลังฟังการสัมภาษณ์อย่างตั้งใจ พวกเขาต่างสงสัยว่าทำไมเฝิงยู่ถึงตอบรับคำเชิญจากสถานีของพวกเขา อ้อเพราะฉันจำได้ว่าสถานีโทรทัศน์ของคุณได้ซื้อลิขสิทธิ์การออกอากาศของทีม LA Wind and Rain ของเราน่ะ ฮะ แจ็คและผู้บริหารระดับสูงของสถานีโทรทัศน์คิดว่าเฝิงยู่จะกล่าวถึงประวัติอันยาวนาน ชื่อเสียง เรตติ้งและอื่นๆของสถานี แต่สุดท้ายแล้วเหตุผลก็คือพวกเขาได้ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดของทีมบาสเกตบอลของเฝิงยู่ โชคดีที่ไม่ใช่การถ่ายทอดสด พวกเขาสามารถตัดส่วนนี้ออกไปได้ คุณเฝิง มีข่าวลือว่าคุณได้ขายหุ้น Microsoft ของคุณทั้งหมดหลังจากที่คุณออกจาก Microsoft นี่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ แจ็คถามคำถามที่เขาได้เตรียมไว้ ใช่แล้ว นี่เป็นเรื่องจริง ฉันได้ขายหุ้น Microsoft ของฉันทั้งหมด ผมขอถามได้ไหมว่ามันเกี่ยวกับการที่คุณต้องออกจาก Microsoft หรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่ชี้เป็นในว่าเฝิงยู่นั้นขายหุ้น Microsoft ด้วยความโกรธ ถ้าฉันบอกว่าไม่เกี่ยวทุกคนจะเชื่อฉันหรือเปล่า เพราะความจริงแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย ไม่ว่าฉันจะยังอยู่กับ Microsoft หรือไม่ก็ตามฉันก็ยังจะขายหุ้นของ Microsoft อยู่ดีเพื่อนำไปลงทุนอย่างอื่น ผมขอถามเหตุผลได้ไหม นั่นคือ Microsoft จะมีการลงทุนอะไรที่จะให้ผลตอบแทนดีกว่า Microsoft ได้อีก แจ็คกล่าวถามอย่างเกินจริง ฉันคิดว่าคุณน่าจะเคยได้ยินว่ามิสเตอร์บัฟเฟตสนิทกับบิลมากแต่มิสเตอร์บัฟเฟตไม่เคยซื้อหุ้น Microsoft หรือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอื่นใดเลย นี่เป็นเพราะเขารู้ว่าราคาของหุ้นเหล่านี้มีมูลค่าสูงเกินจริง แจ็คมีความสุขมาก เฝิงยู่บอกเป็นในว่าราคาหุ้นของ Microsoft นั้นสูงเกินจริง เฝิงยู่อดีตผู้ถือหุ้นของ Microsoft ผู้อำนวยการและเศรษฐีอันดับสองของโลกกล่าวว่าหุ้นของ Microsoft มีมูลค่าสูงเกินจริง นี่คือพาดหัวข่าวในวันพรุ่งนี้แน่นอน ข่าวนี้แจ็คเป็นคนสัมภาษณ์ และเขาจะมีชื่อเสียงจากการสัมภาษณ์ในครั้งนี้อย่างแน่นอน แม้ว่าเฝิงยู่จะไม่ได้หมายความตามนี้ แต่เขาก็สามารถถอดมันออกจากบริบทและบันทึกได้ คุณเฝิง คุณรับผิดชอบคำพูดของคุณได้ไหมที่พูดว่าหุ้นของ Microsoft มีมูลค่าสูงเกินจริง ได้สิ คราวนี้ไม่ใช่แค่แจ็คเท่านั้นที่ดีใจ บรรดาผู้บริหารระดับสูงต่างก็โห่ร้องในใจ ยอดเยี่ยม นี่คือพาดหัวข่าวที่สะเทือนโลก เฟิงยู่ยอมรับว่าเขารู้สึกว่าหุ้นของ Microsoft มีมูลค่าสูงเกินจริง คุณเฟิง คุณช่วยอธิบายได้ไหมว่าทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้น ผมคิดว่าราคาหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทั้งหมดนั้นสูงเกินจริง คุณได้อ่านรายงานทางการเงินจากบริษัทเหล่านั้นที่จดทะเบียนในปีที่แล้วหรือเปล่า แม้แต่รายงานทางการเงินในไตรมาสแรกของพวกเขายังแสดงให้เห็นว่าบริษัทต่างๆมีหนี้สินมากมาย มีเพียงไม่กี่บริษัทเท่านั้นที่ทำกำไรได้ ดูยาฮูสิ ทำไมหุ้นของบริษัทนี้ถึงมีมูลค่ามหาศาล นั่นเป็นผลมาจากการที่นักเก็งกำไรปั่นราคาขึ้นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แจ็คและเพื่อนร่วมงานตื่นเต้นมาก เฟิงยู่ไม่เพียงโจมตีบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Microsoft เท่านั้น แต่เขายังโจมตี Yahoo อีกด้วย นี่เขาจะโจมตีบริษัทฮาร์ดแวร์หรือผู้ผลิต PC รายอื่นๆอีกหรือไม่ คุณคิดว่าราคาหุ้นของผู้ผลิตฮาร์ดแวร์เหล่านั้นมีมูลค่าสูงเกินจริงด้วยหรือเปล่าครับ แจ็คได้สอบถาม ถูกต้อง ฉันคิดอย่างนั้น เฟิงยู่กล่าวอย่างหนักแน่น ถ้าอย่างนั้น คุณช่วยยกตัวอย่างได้ไหมครับ ฉันยังต้องยกตัวอย่างอะไรอีกเหรอ แค่ดูที่ NASDAQ หุ้นของบริษัทไหนที่ถูกทิ้งมากที่สุดในขณะนี้ และราคาหุ้นตัวไหนที่ร่วงลงมากที่สุด เพราะอะไรสถาบันการเงินและเหล่าโบรกเกอร์จึงทิ้งหุ้นของบริษัทเหล่านี้ล่ะ บริษัทเทคโนโลยีเหล่านั้นและแม้แต่บริษัทระดับบลูชิพบางแห่งก็ยังระบุถึงผลกำไรที่สูงในรายงานทางการเงินของพวกเขา แต่ถ้าลองดูดีๆคุณก็จะรู้ว่ามันมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับตัวเลข ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินที่มีประสบการณ์คงจะรู้ว่าฉันกำลังพูดถึงบริษัทไหน เฟิงยู่กำลังเปิดโปงว่ามีบางบริษัทที่กำลังสร้างรายงานทางการเงินอันเป็นเท็จ ทั้ง Enron และ MCI Communication เป็นกรณีสำคัญของการฉ้อโกงทางบัญชี แน่นอนว่าบริษัทขนาดเล็กอื่นๆหลายแห่งก็ทำเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่คุ้มที่จะกล่าวถึง ในชีวิตที่แล้วของเฟิงยู่ บริษัททั้งสองนี้จะล้มละลายภายใน2 ปีข้างหน้า พวกเขาเป็นตัวแทนของการฉ้อฉลทางบัญชีของบริษัทต่างๆ และเป็นเหยื่อรายแรกของฟองสบู่อินเทอร์เน็ตที่แตกออก ฉันจะหยุดการให้สัมภาษณ์เพียงแค่นี้เพราะฉันยังมีธุระอื่นต้องทำ เฟิงยู่ไม่ปล่อยให้แจ็คสัมภาษณ์ต่อและวางสายไป หลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ราคาหุ้นของ Microsoft Yahoo และอีกหลายบริษัทก็ยิ่งดิ่งลงไปอีก ตอนที่ 1090 การฉ้อฉลทางการเงิน อดีตผู้ถือหุ้นของ Microsoft ผู้อำนวยการและมหาเศรษฐีอันดับ2ของโลกเฟิงยู่ได้กล่าวว่าหุ้นของ Microsoft มีมูลค่าสูงเกินจริง เฟิงยู่ตั้งคำถามต่อ Yahoo ว่าทำไมบริษัทของพวกคุณถึงมีมูลค่ามากมายขนาดนี้ เฟิงยู่บอกว่าราคาหุ้นของผู้ผลิตฮาร์ดแวร์สูงเกินจริง เฟิงยู่ระบุว่าบริษัทบลูชิพบางแห่งกำลังสร้างรายงานทางการเงินอันเป็นเท็จ พาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์รายใหญ่หลายรายที่ได้รับข่าวโดยตรงจาก CNN และ CNN ก็ทำกำไรไปได้มากมายจากการขายข้อมูลนี้ หลังจากการให้สัมภาษณ์ของเฟิงยู่ โทรศัพท์ของราฟก็ดังไม่หยุด บอส คุณพูดทั้งหมดนั้นจริงๆเหรอ ราฟได้กล่าวถามอย่างตื่นเต้น ใช่ฉันจะรับผิดชอบในสิ่งที่ฉันพูด เฟิงยู่กล่าวตอบอย่างใจเย็น ไม่ใช่ปัญหาอะไรหากคุณจะบอกว่าราคาหุ้นเหล่านั้นมีมูลค่าที่สูงเกินจริง แต่คุณไปบอกว่าบริษัทบลูชิพมีความเกี่ยวข้องกับการฉ้อฉลทางบัญชีนี่สิ เราควรจะทำอย่างไรกันดี ราฟกำลังตื่นตระหนก ฉันพูดเรื่องจริง บริษัทบลูชิพแห่งหนึ่งได้สร้างรายงานทางการเงินอันเป็นเท็จขึ้นมาจริงๆ เฟิงยู่ได้ตอบกลับ อะไรนะครับ บอส นี่มันจะเป็นไปได้ยังไง นั่นคือบริษัทบลูชิพนะ ราฟได้มองไปที่เฟิงยู่ เฉพาะบริษัทที่แข็งแกร่งและทรงอำนาจเท่านั้นที่จะสามารถระบุได้ว่าเป็นบริษัทบลูชิพ ทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ ฉันได้ให้คนของฉันไปสืบอย่างลับๆ แม้ว่าฉันจะไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรม แต่เมื่อสองบริษัทนี้ถูกเปิดโปง เอนรอนจะล้มละลายอย่างแน่นอน อะไรนะ เอนรอนเหรอ จริงเหรอครับ เอนรอนเพิ่งจะเริ่มให้บริการบรอดแบนด์เมื่อปีที่แล้วและราคาหุ้นของพวกเขาก็พุ่งสูงขึ้นมาก ตอนนี้หุ้นของพวกเขามีมูลค่ามากกว่า 60 เหรียญสหรัฐเสียอีก นอกจากนี้หุ้นของพวกเขายังเป็นที่ต้องการของนักลงทุน เฟิงยู่มองไปที่ราฟ แล้วไง แม้ว่าหุ้นของพวกเขาจะเป็นที่ต้องการของนักลงทุนอย่างมาก แต่จะสามารถพิสูจน์ได้หรือว่าพวกเขาไม่ได้สร้างรายงานทางการเงินขึ้นมา ถ้าคุณสังเกตบริษัทนี้ให้ดี คุณจะรู้ว่าพวกเขาตั้งบริษัทนอกชายฝั่งหลายแห่งเพื่อหนีภาษีและเพิ่มผลกำไรของบริษัท อีกเหตุผลหนึ่งก็เพื่อการย้ายเงินทุนเพื่อปกปิดการขาดทุน ย้ายเงินเหรอ บอส คุณกำลังบอกว่าพวกเขากำลังใช้เงินของตัวเองเพื่อปกปิดการขาดทุนและเพิ่มผลกำไรของพวกเขาเองใช่ไหม ถูกต้อง เมื่อมีการตรวจสอบบัญชีกับบริษัทในเครือ พวกเขาจะโอนเงินเข้าบริษัทนั้นเพื่อแสดงผลกำไรที่สูงในบัญชีของพวกเขา และเมื่อผู้ตรวจสอบบัญชีออกไปแล้ว พวกเขาก็จะโอนเงินกลับคืน ด้วยวิธีนี้บริษัทสาขาของพวกเขาก็จะสามารถแสดงบัญชีให้เห็นว่าทำกำไรได้แต่จริงๆแล้วพวกเขาเป็นเพียงแค่เปลือกที่ว่างเปล่าเท่านั้น บอส ถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถขายหุ้นของเอนรอนได้ ตราบใดที่ข่าวแพร่ออกไปมันจะทำกำไรก้อนโตอย่างแน่นอน ราฟกล่าวอย่างตื่นเต้น คุณควรมุ่งเน้นไปที่การเจรจากับ AMD เพื่อซื้อหุ้นของพวกเขา ฉันจะไม่ลืมการทำงานหนักของคุณถ้าเราได้บริษัทนี้มา แต่อย่าลืมว่าคุณต้องไม่ใช้วิธีการที่ผิดกฎหมายเพื่อให้ได้มาซึ่งหุ้นของพวกเขา เฟิงยู่ได้เน้นย้ำ หากพวกเขาสามารถซื้อ AMD ได้อย่างถูกกฎหมายและไม่ใช้วิธีการที่ลับๆล่อๆ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดี บอส ผมเข้าใจแล้ว แต่ AMD ไม่สนใจที่จะเจรจากับเราเลย พวกเขาลากเวลาออกไปเรื่อยๆ และมันส่งผลกระทบต่อกระแสเงินสดของเรา เงินทุนที่เราได้จากการขายหุ้น Microsoft และ Yahoo นั้นใช้สำหรับซื้อ AMD ราคาหุ้นของพวกเขาก็มีมูลค่าสูงเกินจริงและจะไม่มีความผันผวนอย่างรุนแรงในช่วง2วันนี้คุณสามารถลากยาวไปจนถึงปีหน้าได้หลังจากที่ราคาหุ้นของพวกเขาต่ำลงพวกเขาก็จะขอให้เราซื้อมันเองคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการลงทุนอื่นๆการซื้อ AMD นั้นสำคัญมากสำหรับเฟิงยู่นี่เป็นบริษัท CPU แห่งเดียวที่สามารถแข่งขันกับ Intel ได้แม้ว่า AMD จะไม่สามารถชนะ Intel ได้แต่หลังจากที่พวกเขาหันไปสนใจกราฟิกการ์ดพวกเขาก็เหนือกว่า NVIDIA มาก อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ AMD ล้มเหลวก็คือพวกเขาได้ทำผิดพลาดเล็กน้อยในการวิจัยมิฉะนั้นส่วนแบ่งการตลาดของพวกเขาจะไม่ต่ำเช่นนี้ ในอนาคตหนึ่งในผู้ถือหุ้นของ Intel จะกลายเป็นผู้ถือหุ้นของ AMD หลายคนคาดเดาว่า AMD ยังคงอยู่ได้เพราะ Intel นั้นอนุญาตให้อยู่ต่อทั้งนี้เนื่องจากป้องกันไม่ให้ Intel ต้องถูกฟ้องในข้อหาผูกขาดตลาด แต่ผู้ถือหุ้นรายนั้นไม่มีสิทธิ์ออกเสียงและ AMD ได้แย่งชิงคนจาก Intel ไป ถ้าเฟิงยู่มีเงินทุนเพียงพอเขาจะซื้อกิจการของ Intel โดยตรง แต่ราคาหุ้นของ Intel นั้นแพงเกินไปผู้ถือหุ้นของ Intel ทั้งหมดกำลังทำเงินได้มากมายในตอนนี้และไม่มีใครยอมขายหุ้นของตนให้กับเฟิงยู่ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะซื้อหุ้นจากคนอื่นเมื่อพวกเขากำลังทำเงินได้เฟิงยู่จำเป็นต้องเสนอราคาพิเศษหากเขาต้องการซื้อหุ้นแต่เขาไม่สามารถจ่ายได้แม้แต่ราคาครึ่งหนึ่งของราคาปัจจุบันจึงไม่ต้องพูดถึงเรื่องของอัตราเบี้ยประกันภัย แม้แต่ AMD ก็มีมูลค่ามากกว่า 70,000 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วในขณะนี้แน่นอนว่ามีหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงไม่มากนักและเป้าหมายของเฟิงยู่ก็ยังเป็นหุ้นเหล่านี้ด้วย แต่การจะได้หุ้นเหล่านี้มานั้นไม่ง่ายเลยผู้ถือหุ้นต่างมีความเชื่ออย่างมืดบอดว่า AMD จะตามทันหรือแซงหน้า Intel ได้เฟิงยู่จะไม่จ่ายราคาพรีเมียมสำหรับหุ้นเหล่านั้นเนื่องจากราคาหุ้นจะลดลงในไม่ช้า กลับไปทำงานเถอะและอย่าให้ใครรู้ว่าเราได้ติดต่อกับ AMD ครับบอส เมื่อข้อมูลนี้รั่วไหลราคาหุ้นของ AMD จะเพิ่มขึ้นแน่นอนซึ่งมันไม่เป็นประโยชน์สำหรับการเข้าซื้อกิจการของเฟิงยู่มูลค่าตลาดของ AMD มีมูลค่าสูงเกินไปแล้วทำไมเฟิงยู่ต้องช่วยให้พวกเขาเพิ่มราคาหุ้นของพวกเขาด้วยนั่นจะไม่เป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับตัวเองหรอกเหรอ ตอนนี้เฟิงยู่กำลังรอให้ราคาหุ้นของ AMD ตกแล้วเขาจึงจะติดต่อนักลงทุนเหล่านั้น เฟิงยู่ขอให้รับติดต่อกับผู้ถือหุ้นของ AMD เพื่อให้พวกเขารู้ว่าเฟิงยู่สนใจในหุ้นของพวกเขาเฟิงยู่รู้ว่าผู้ถือหุ้นจะไม่ขายหุ้นให้เขาในตอนนี้ แต่ถ้าผู้ถือหุ้นต้องการขายหุ้นของพวกเขาเมื่อไหร่พวกเขาก็จะนึกถึงเฟิงยู่เป็นคนแรก เมื่อเฟิงยู่กำลังพักผ่อนและดื่มชาในที่ทำงานนิวยอร์กก็ตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายสื่อนับไม่ถ้วนพยายามติดต่อเฟิงยู่แต่ราฟได้ขัดขวางไว้ นักข่าวจำนวนมากกำลังรอเฝิงยู่ที่ด้านนอกของตึก Empire State พวกเขาต้องการสัมภาษณ์เฝิงยู่เพื่อยืนยันสิ่งที่เฝิงยู่พูดกับ CNN เฝิงยู่รู้สึกเสียใจที่เขามาที่สำนักงานและเขาควรจะกลับไปที่ประเทศจีนได้แล้ว ตุ้ม พอล อัลเลนชกโต๊ะในห้องทำงานของบิลเกตนี่มันมากเกินไปแล้ว เขาประกาศต่อสาธารณชนได้อย่างไรว่าหุ้น Microsoft ของเรามีมูลค่าสูงเกินจริง บิลเกตดูแย่มาก เขาไม่คาดคิดว่าเฝิงยู่จะพูดสิ่งเหล่านั้น ดูเหมือนว่าพวกเขาจะแยกจากกันแล้วจริงๆ และเฝิงยู่ก็ไม่ได้รั้งรอเลยสักนิด สตีฟ เตรียมแถลงข่าว บอกนักข่าวว่า Microsoft กำลังทำกำไรได้สูง และราคาหุ้นจะสูงขึ้นไปอีก นอกจากนี้พอลและสตีฟ คุณทั้งคู่จะต้องร่วมกันออกเงินคนละก้อนกับฉันเพื่อผลักดันราคาหุ้นของเราให้สูงขึ้น จะได้รักษาเสถียรภาพของตลาดเอาไว้ บิลเกตออกคำสั่ง หลังจากบอลเมอร์ออกไป บิลเกตก็มองไปที่พอล อัลเลน คุณคิดว่าสิ่งที่เฟิงพูดเกี่ยวกับบริษัทบลูชิพที่ปลอมแปลงรายงานทางการเงินของพวกเขานั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ช่วยกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง Moji Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ